เอ้าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเองเองทำอะไรอ่ะอ๋อ
ฆ่าตัวตาย
ตาย โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม pb ใครเข้ามาเนี่ยใครเข้ามา
เอามีไก่มามีไก่มา
เอ้ยมันมันเข้ามาทีมเองอ่ะ
มีไก่
แล้วเขาจะ
เออเดี๋ยวข้าบอกมันอยู่ไหนไปฆ่าแม่งก่อนนะอ่ะมันเดินมาเงี้ยเอ็งอยู่ไหนตอนเนี้ย
เขาอยู่เนี่ยนี่เจอละ
ไหนวะเออยิงแม่งเลยมาเจอกันตรงนี้ฐานเอกำลังจะวางระเบิดเนี่ยแต่ข้าไม่วาง
อยู่ตรงไหนอ่ะ ฐาน A อ๋อ
ตรงเนี้ย อ่า
เขาไม่ค่อยถนัดด่านนี้ด้วย
เราจะทดสอบแบบพวกกินเกียร์นะครับ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
กำลังเดินไป มันเขียนว่า A ไปทางนี้ไปทางนี้เนี่ยเจอละ
อุ้ยเจอแล้วตกใจตกใจ ไหนครับอาจารย์อาจารย์พี่ตูนพี่ตูน
มาไหน
พี่ตูน
พี่ตูด
พี่ตูนบริสลัม
เออ
อยู่ไหนอะ คนไทยบินได้เอ้ยลองยิงค่ะดิเอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งนะให้ข้าเหยียบหัวเองค่อยยิงนั่งนั่ง
อืม
เอ้ย ไม่ได้วะ จับมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
อ่ะ
ยิงเลยยิงยิง
คนไทยเป็นได้อืม
คนไทยบินได้
คนไทยเป็นได้
คนไทยบินได้
บักบักยังไงอ่ะ อุ้ยเขามากันหลายคนแล้ว
เฮ้ยเพื่อน โหบานเลยอ่ะ
จะเอาไงดี
เพื่อนข้าขึ้นไปที่เดิมอ่ะขึ้นไปที่เดิมอ่ะ
เขาไม่รู้ว่า จุดทีม
แล้วเพื่อนเองอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยใครเนี่ย
เสียเพื่อน
เอ้ยตายแน่
เราจะคิดไม่ดีกับเรือค่ะลำนี้
เอ้ย เอ้ย
เราจะวางระเบิดเขานะ เราจะวางระเบิดนี่
เอ้ยใครเนี่ย ใครเนี่ย
วาง วางระเบิดถล่มเรือเรือ
เลือดเลือดลดแล้วอุ้ยโอ้โหเอ้ยค่ะ
อ้าวโทษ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 
ไม่ไรไม่ไรไม่ไร
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนอะ
ฮะ ตอนนี้
บอสเพื่อนอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ดีเพราะว่ามองไม่ได้เพราะว่าตอนนี้กำลังขึ้นไปจากลนเรืออยู่อยู่ฐานเกิดเองอ่ะเพื่อนเองอ่ะอยู่ที่เกิดเอง
เยี่ยมมาก
ตอนนี้ตอนนี้มันกำลังจะไปแก้ระเบิดแล้วเพื่อนเพื่อน
อ้าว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 
อ่ามาแล้วมาแล้วจะไปแก้ระเบิดแล้วระวังตัวไว้ให้ดีล่ะไปแก้แล้ว
จะแก้นะ เก็บเรียบครับ <laughs> นอนตายกัน โจ๊ะ
โอเคตอนนี้
เพื่อนฆ่าไปตรงกลางมันเข้าไปที่เนี่ย ไอ้ตรงข้างๆอ่ะขวาของเองอ่ะ
อ๋อ
อ้าวไอ้แชมป์ฆ่าตัวตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฆ่าฆ่าฆ่า
เราจะคิดไม่ดีกับเรือนี้อีกแล้วนะ ใครวะ
ฮะ
เปล่า
Bomb has been planted.
ข้าวางตรงเอไปกู้ได้เลยข้าไม่ว่าอะไร ไปกู้ดิ
เฮ้ย
วางสิข้าวางเพื่อข้าวางเพื่อเอาเงินเฉยๆไปกู้ดิ
เขาไปโกเลยเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
กู้ดิ เฮ้ยเดี๋ยวกันเพื่อนให้เพื่อนมัน
เพื่อนอยู่ตรงไหนอ่ะไม่รู้ว่าระเบิดอยู่ไหน
ฮะ ข้า ข้าวางไว้ ข้าวางไว้ตรงเอเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนข้ายิงนะเว้ยเนี่ย
วางอยู่ไหนได้ยินแต่เสียงไม่เห็นเลย
เนี่ยอยู่ตรงเอ
ไหน
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเชื่อข้าดิ
ตูมระเบิด
เราจะทำการถ่ายคลิปอยู่ปะเนี่ย
โอ้ยหาไม่เจอแอะตาย
จี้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 
Bomb exploded.
เล่นไก่บอสเลย ไอ้บอสภูรินัทอะ
Mission fail.
เออ
Okay, let's go.
แป๊บนึงนะมีคนโทรมา
โอ้ย กระตุกแอร์ โอ้อัดคลิปแล้วมันกระตุกอ่ะ
ตุกกระตุกเฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยใคร โอ้โหมันกระตุก
โอ้ยตกใจ
ใช้ได้อ่ะ
Helmet protection.
โอ้ยกระตุกไม่ไหวสงสัยต้องเลิกอัพคลิป เพื่อนเองจะบั๊กอ่ะ
เออเริ่ม อ่าเรานะครับบั๊กตรงไหน
ดัน
มีที่ที่บั๊กด้วยเหรอ
เนี่ยมาแล้ว
เอ้ยเจอแล้วอ้าวเปลวเปลวเปลว
<laughs> เห็นนะ เพื่อนเองจะบั๊ก โอเคนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเนื่องจากคอมกระตุกจนทนไม่ไหวแล้วครับสวัสดีครับ
น่าจะใช่แล้ว